ปิดท้ายด้วยความร่วมมือของบริษัทอสมทจำกัดมหาชนกับสมาคมมิตรภาพไทยจีนและรัฐบาลกลางปักกิ่ง โดยสถานีโทรทัศน์มณฑลกวางสี ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจในการก่อตั้งความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ด้านวัฒนธรรมไทยจีน เพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และนำเสนอความเป็นจีนรุ่นใหม่ผ่านละครโทรทัศน์เรื่อง ลิขิตรัก ลิขิตใจ เรื่องราวของสี่หนุ่มพี่น้องที่มีความกล้าคิดต่าง และมีแรงบันดาลใจเต็มเปี่ยมที่จะก้าวออกจากชีวิตที่ถูกวางกรอบและถูกกำกับมาตลอดโดยงานนี้สองนักแสดงนำอย่างเฮ่อกังและเจิงหยงถียังเดินทางมาร่วมงานเปิดตัวด้วยล่ะค่ะ
ก็รู้สึก ดีใจอย่างยิ่งนะที่วันนี้เนี่ยเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เราได้ละครนะครับ เรียกว่าละครซึ่ง เสริมสร้างวัฒนธรรมจีนนะครับสมัยใหม่นะครับผ่านละครเรื่องลิขิตรักลิขิตใจนะครับ ซึ่งนอกจากที่จะดูสนุกแล้วนะฮะยังแฝงนะครับความคิดนะครับแนวการใช้ชีวิตของ หนุ่มสาวชาวจีนรุ่นใหม่นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับ ติดตามชม
ติดตามเรื่องราวละครน้ำดีเรื่องลิขิตรักลิขิตใจได้ทาง เอ็ม คอท Family ช่อง สิบสี่ ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลาเที่ยงตรงและรีรันในเวลา สี่ทุ่มครึ่งค่ะ